Plymouth HEMI Cuda ปี 1971 คือหนึ่งในตำนานของยุคทองแห่งรถมัสเซิลคาร์อเมริกัน แอลมันไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียงแต่มาพร้อมพลังดิบที่ไม่เกรงใจใครและดีไซน์ที่ดุดันสะกดทุกสายตา ตั้งแต่แรกเห็นเจ้า HEMI Cuda ปี 71 ก็สะท้อนความเป็นนักเลงถนนอย่างชัดเจน ตัวถังถูกออกแบบให้เตี้ยและกว้าง เส้นสายเฉียบคมดูพร้อมพุ่งทะยาน ฝากระโปรงหน้ามาพร้อม shaker hood scoop ที่ไม่เพียงแค่เท่แต่ยังดูดอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์โดยตรง ลายเส้นคู่แนวแข่งและกระจังหน้าสีไฟทรงดุดันให้กลิ่นอายยุค 70 S อย่างชัดเจนขณะที่กันชนโครเมียมและช่องระบายอากาศข้างซุ้มล้อก็ช่วยย้ำความแตกต่างอย่างมีสไตล์ ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของสัตว์ร้าย เครื่องยนต์ HEMI V8 ขนาด 426 ลูกบาศก์นิ้วให้พลังถึง 425 แรงม้าและแรงบิด 490 ปอนด์ฟุตแม้ในปัจจุบันยังถือว่าแรงเหลือเฟือ ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 4 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกการเร่งออกตัวจัดจ้านสุดขีด นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อวิ่งควอเตอร์ไมล์ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ไม่ถึง 6 วินาทีระบบช่วงล่างอาจไม่เหมาะสำหรับเข้าโค้งซับซ้อน แต่ในทางตรงมันคือเจ้าสนามเสียงเครื่องยนต์คำรามดังกึกก้องไม่ต่างจากเสียงคำรามของนักล่า ภายในห้องโดยสาร HEMI Cuda มาแบบตรงไปตรงมาเบาะ bucket seat นั่งลึกและกระชับ พร้อมมาตรวัด run line ที่แสดงข้อมูลสำคัญชัดเจนรุ่นเกียร์ธรรมดาจะมีคันเกียร์ทรง Pistol Grip ที่เป็นเอกลักษณ์สัมผัสได้ถึงความดิบความคลาสสิกและจิตวิญญาณแห่งมัสเซิลคาร์วัสดุตกแต่งด้วยหนังไวนิลแอร์ละลายไม้ พวงมาลัยสามก้านแบบยุค 70 S ทุกอย่างดูลงตัวกับบรรยากาศเรโทรอย่างแท้จริง ในเรื่องราคา ตอนเปิดตัวในปี 71 HEMI Cuda ก็ถือว่าเป็นรุ่นพรีเมียมอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นของล้ำค่าสำหรับนักสะสม ราคาประมูลบางคันทะลุ 3 ล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะรุ่นเปิดประทุนหายากส่วนรุ่นใช้งานทั่วไปก็แตะระดับหลายล้านบาทอย่างสบายๆ นี่ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และสัญลักษณ์แห่งพลังดิบอเมริกันที่ไม่มีวันจางหาย